มาสายจักหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับ ครับมาแล้วครับชุดฟันธงของแอดนะครับพี่น้อง FC ครับตำลาว เย็นนี้นะครับ เอาลงซาดีก็บ่ ได้ลงนะครับพี่น้องเพราะว่าแอด ยากหลายนะครับมื้อนี้นะครับหลานไส้นะครับ ครับเป็นไข้นะครับก็เลยได้พาไปหาหมอนะครับพี่น้อง FC จนบ่มี เวลาจะลงตัวเลขแนวทางเลยนะครับเนาะ <coughs> ครับเพราะว่าอากาศมื้อนี้มันเอามันร้อนแห้งนะครับ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับพี่น้อง FC ครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ครับรอบที่แล้วให้9เม็ดเดียวนะครับ ครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับให้9เม็ดเดียวนะครับ เอารอบนี้เนาะครับเนาะ วันศุกร์นะครับ ที่3นะครับ เดือนตุลาคม2568นะครับชุดฟันธงตำลาวนะครับ เอาเลขวิ่งนะครับเม็ดเดียวนะครับฟัน4ลูด4นะครับพี่น้อง ฟัน4ลูด4นะครับ ครับชุดจับคู่กะมี เม็ดเดียวนะครับ9449นะครับพี่น้อง ครับส่วนตัวร่องนะครับ ของแอดนะครับคู่เดียว กับเลขเบิ้ลเนาะครับเนาะ เลขเบิ้ลก็ตั้งหากนะครับ ครับเลขเบิ้ลเมื่อนี้ถ้าเบิ้ลนะครับ99นะครับ กับ44 99กับ44นะครับ ครับเลขชุดจับคู่ของแอดนะครับ ครับมี5445นะครับ9449นะครับตัวเน้นที่แอดมักชอบที่สุดก็คือ2คู่นี้เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเจาะของแอดก็คือ9449นะครับ เอาบอกยังไงเจาะ2คู่เลยพี่น้องนะครับ เจาะ2คู่นะครับ ครับเลข3ตัวนะครับ2ที่นั่งนะครับไปกลับนะครับ954นะครับ549นะครับพี่น้องไปกลับนะครับเนาะ ครับสำหรับเลข3ตัวนะครับพี่น้อง FC เอาจงคอยชมแนวทางไปนำกันนะครับ เอาเพิ่งจะได้2นาทีนะครับพี่น้อง FC ครับแอดเบาๆโดนนะครับเอาจาก5นาทีก็พอนะครับ ครับ เปิดสร้างรายได้บ่ได้กระยะนะครับขอตัวพี่น้องเฮาได้ชมได้เห็นตัวเลขแนวทางของแอดนำนะครับพี่น้อง ย้ำอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ ครับฟัน 4 รูด 4 นะครับ จับคู่นะครับ 9449 นะครับ 5445 นะครับ เลข 3 ตัวกับ954 นะครับ 549 นะครับ ไปกลับนะครับเนาะ ครับถามว่าเบิ้ลก็คือ99กับ44นะครับแอด ย่านหลายมือนี่ก็คือเลขเบิ้ลนะพี่น้อง FC ครับย่านที่สุดนะครับคือเลขเบิ้ลนะครับ พี่น้องมาชมตัวเลขแนวทาง ครับเลขเบิ้ลนะครับพี่น้องแอด บ่ได้เขียนไว้ได้อพี่น้อง FC ครับเพราะว่า ถามมาเบิ้ลนะครับ99กับ44นะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะ ครับชุดฟันธงตำลาว นะครับ สองทุ่ม 25นะครับประมาณนี้นะครับเนาะเวลาแนวทางลาวพัฒนาของ พี่น้องเพื่อนบ้านของเฮานะครับเพิ่นจะ ออกมื้อนี้นะครับวันศุกร์ ครับเม็ดเดียวนะครับ4994นะครับแอดมักชอบที่สุดก็คือ4994นะครับ ครับ4554ก็ อยู่ในชุดฟันธงของแอดนะครับเนาะ เน้น2คู่เลยพี่น้อง ครับเลข3ตัวก็549 594นะครับพี่น้องไปครับเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้โชคมันกันสุขุสุขคนสวัสดีครับ